สวัสดีค่ะเพื่อนๆและคุณผู้ชม วันนี้วันที่ 13 เดือน 6 24 ได้เวลาไปพบคุณหมอ เวลาผ่านไปเร็วมาก แสดงว่าเรามีความสุข เดี๋ยวไปพบคุณหมอปอด แล้วก็คุณหมอเจาะเลือด ไปโรงพยาบาลกันนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เรามาถึงสะพานคลองตัน ติดอยู่บนสะพานรถเยอะเลย ติดอยู่ที่บนสะพานคลองตันนานมากเลย นี่ขนาด 6 โมง 56 นาทีนะ ยังติดขนาดนี้ ถึงโรงพยาบาลแล้ว เปลี่ยนเครื่องแต่งตัว เอ็กซเรย์ปอด มาถึงตึกวัฒนโอสถแล้ว นั่งรอผลตรวจเลือด แล้วรอคุณหมอตรวจนะ กลับมาถึงบ้านแล้ว ผลการตรวจวันนี้ดีมากๆเลย ปอดปกติคงที่แล้ว คุณหมออนุญาตไม่ต้องมาตรวจอีก เหลือแต่คุณหมอที่ดูแลเรื่องตรวจเลือด ก็นัดวันที่ 5 กันยา 24 อีก 3 เดือนไปตรวจ ผลการตรวจเลือดวันนี้ก็ดีเยี่ยม ค่าตับ ค่าไต ค่าผลเลือด ดีหมดทุกอย่าง เนื่องจากสามารถลดน้ำหนักลงมาได้ ค่าไขมันต่างๆอะไรก็ดีขึ้น เลยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับวันนี้ ดีใจมากๆ ก่อนไปยังเป็นห่วงกังวลเล็กน้อย กลับมามีความสุขมากๆเลย ทีนี้เราจะไปเที่ยวกัน อยากจะไปเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลาน เดี๋ยวจะลองโปรแกรมดูว่าไปได้ไหม ไปเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานกันนะคะ